ถ้าคุณไม่อยากล้มเหลว จงทำสิ่งนี้ครับ คนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลวแตกต่างกันเพียงแค่สิ่งนี้ครับ นั่นคือพลังงาน คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะมีพลังงานที่สูง แต่คนที่ล้มเหลวจะมีพลังงานต่ำ มนุษย์เรานั้นก็เปรียบเสมือนกับรถยนต์ที่จะต้องมีพลังงานในการขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า อย่างรถยนต์จะต้องใช้เชื้อเพลิงหรือน้ำมันในการขับเคลื่อนจริงหรือเปล่าครับ แต่มนุษย์ของเรานั้นก็ต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อนตัวเราเองด้วยเช่นกัน ถ้าวันนี้คุณไม่มีพลังงาน หรือพลังงานของคุณมันต่ำ มันก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนตัวเราไปข้างหน้าได้ ต่อให้วันนี้คุณมี passion ที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน หรือคุณจะต้องการช่วยโลก ต้องการช่วยคนให้มีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่คุณยังพลังงานต่ำอยู่ คุณก็ไม่สามารถที่จะช่วยใครได้เลยครับ แต่คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เป็นเบอร์หนึ่ง หรือเป็นผู้นำในวงการนั้น เขาจะมีพลังงานที่สูงอยู่ตลอดเวลา เพราะถ้าคุณมีพลังงานที่ต่ำ คุณจะสร้างข้ออ้างหรือขีดจำกัดให้กับตัวของคุณเอง ที่จะไม่ทำสิ่งสิ่งนั้น และเท่ากับว่าความล้มเหลวกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณ แต่คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่มีพลังงานที่สูง ต่อให้เขาเจอความล้มเหลวมากน้อยขนาดไหน หรือกำลังเจออุปสรรคอะไร ทุกอย่างจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะพลังงานที่สูง และนี่คือข่าวดีครับ คุณสามารถสร้างพลังงานที่สูงได้ ด้วยการทำสี่มิตินี้ครับ มิติแรกที่จะทำให้คุณมีพลังงานสูงได้ นั่นก็คือด้านร่างกาย ร่างกายผมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราเลยนะครับ เพราะถ้าวันนี้ร่างกายของคุณไม่ดี คุณมีสุขภาพที่มันย่ำแย่ มันจะส่งผลต่อมิติที่สอง มิติที่สาม และมิติที่สี่ และมันจะสร้างผลเสียหรือพลังงานต่ำให้กับคุณ คุณลองนึกภาพตามผมดูนะครับ คุณเคยเที่ยวกลางคืนหรือเปล่าครับ ใช่แล้วครับ เมื่อก่อนนี้ผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวตอนกลางคืนมาก และช่วงนั้นผมเป็นคนที่เที่ยวหนักจริงๆ ถ้าไม่เช้าผมจะไม่ยอมกลับบ้าน อย่าถามว่าเอาเวลาไหนไปหลับไม่นอน ใช้คำว่างีบดีกว่าครับ พอผมไปเที่ยวกลางคืน ผมดื่มเหล้าหนัก และตอนกลางวันในตอนที่ผมทำงาน ผมเหมือนศพเดินได้ ที่ลากสังขารตัวเอง ไปนั่งหน้าคอมโดยไร้จิตวิญญาณ และซึ่งสิ่งสิ่งนี้แหละครับ ที่ทำให้ผมมีพลังงานต่ำ เพราะผมไม่ได้พักผ่อน ผมพักผ่อนไม่เพียงพอ เรื่องอาหารไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะผมกินแต่อาหารขยะ ฟาสต์ฟู้ด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ ไม่ต้องพูดถึงว่าจะมีร่างกายที่แข็งแรง ต่อให้ผมเป็นนักกีฬาแบดมินตันก็ตาม ไม่ต้องหวังที่จะให้ตัวเองมีความสุข เพราะผมมีอารมณ์ที่แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา และนั่นมันจะส่งผลต่อมิติที่สอง นั่นก็คือมิติของอารมณ์ เพราะร่างกายของเรานั้นต้องการใช้พลังงานและต้องการการพักผ่อนที่ดี ต้องการอาหารที่มาเสริมร่างกายของเราให้แข็งแรง คุณจะมีอารมณ์ที่สมดุลได้อย่างไร ถ้าวันนี้ร่างกายของคุณไม่ดีครับ พลังงานของคุณจะดีได้อย่างไรครับ ถ้าอารมณ์ของคุณไม่ดีด้วย ผมร่างกายไม่ดี อารมณ์ไม่ดี ผมมีอารมณ์ที่แปรปรวน ในตอนที่ผมเที่ยว ผมพักผ่อนไม่เพียงพอ ในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานพูดอะไร มันมักจะไม่เข้าหูของเราอยู่เสมอ เพราะเรามีอารมณ์ที่แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา มันเลยส่งผลต่อด้านความมั่นคงทางอารมณ์ของเรา ความรู้สึก ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนที่เรารัก ความเคารพในตัวของเราเอง ความใส่ใจในการทำงานหรืองานในหน้าที่ของเรา อารมณ์ของเราก็เป็นตัวกำหนดพลังงานของเราด้วยเช่นกัน ถ้าวันนี้คุณมีอารมณ์เชิงลบ พลังงานของเราก็จะเป็นพลังงานเชิงลบด้วยเช่นกัน ถ้าคุณอยากจะมีอารมณ์ที่ดี คุณจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่ดีต่อร่างกาย ออกกำลังกายซะบ้าง มองโลกในแง่ดี ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นการท้าทายตัวของคุณเอง สร้างคุณค่าดีๆให้กับตัวคุณ สร้างคุณค่าดีๆให้กับคนรอบข้างและสังคม สิ่งสิ่งนี้แหละครับ จะทำให้คุณมีการกระปรี้กระเปร่า มีอารมณ์ที่ดีอยู่ตลอด ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้คุณมีพลังงานที่สูงอยู่ตลอด แต่คนส่วนใหญ่มักจะทำตรงข้าม พวกเขาเหล่านี้จะอยู่ในโหมดที่หมดไฟ หรือโหมดเบิร์นเอาท์ จะทำให้อารมณ์ของคุณไร้คุณภาพ คุณจะมีอารมณ์แปรปรวน หงุดหงิด โกรธ ป้องกันตัวเอง กลัว ลังเล และมีความกังวล และอารมณ์เหล่านี้ พลังงานเหล่านี้ ส่งผลให้งานของคุณไม่ดีแน่ๆ การที่คุณจะทำงานได้ดี คุณต้องอยู่ในอารมณ์ที่โฟลว์ เหมือนกับการที่คุณเล่นเกม การเล่นกีฬา ซึ่งการเข้าสู่สภาวะที่โฟลว์นั้น คือความท้าทายของงานกับความสามารถของตัวเราจะต้องสมดุลกัน อารมณ์ของเราด้วยเช่นกัน มิติที่สามที่จะทำให้คุณมีพลังงานสูง คือมิติด้านจิตใจ การตั้งใจและความสามารถในการโฟกัสกับงานทีละงาน มันเป็นกุญแจที่สำคัญของการเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมในการทำงาน ถ้าจิตใจของคุณมีความกังวล มีความรวนเลจากโลกภายนอก คุณก็จะหลุดโฟกัสจากการทำงานของคุณ เพราะบางสิ่งบางอย่างคุณก็ไม่สามารถควบคุมโลกภายนอกของคุณได้ครับ เช่นเศรษฐกิจ รัฐบาล หรือการเงิน สภาพแวดล้อมต่างๆ สิ่งเดียวที่คุณจะทำให้จิตใจของคุณสงบ และมีพลังงานที่สูงได้ คือการเคลียร์ใจของคุณให้ว่าง ด้วยการจดจ่อกับเป้าหมายของคุณ สิ่งที่คุณจะต้องทำในแต่ละวัน สิ่งสิ่งนั้นมันจะต้องส่งผลทำให้คุณเติบโต หรือมีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยากมีการโฟกัสที่ดี คุณจะต้องฝึกสติ ฝึกสมาธิของคุณ ด้วยการทำอะไรช้าๆ การฝึกสติ การเจริญสติภาวนา จะช่วยบ่มเพาะความสามารถในการเข้าถึงความสงบ การโฟกัส และสติของคุณได้เป็นอย่างดี มิติที่สี่ ด้านจิตวิญญาณ มิตินี้ก็เป็นมิติที่สำคัญเช่นกันที่จะทำให้คุณมีพลังงานที่สูง เพราะสิ่งสิ่งนี้คุณไม่ได้คิดถึงเพียงแค่ตัวคุณคนเดียว แต่คุณคิดถึงคนที่คุณต้องการจะช่วย ด้านจิตวิญญาณมันไม่ใช่เพียงงานที่คุณทำเท่านั้น แต่มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา เราจึงต้องทบทวนเป้าหมายของเราในแต่ละวัน ทบทวนคุณค่าของเราอย่างสม่ำเสมอ ว่าสิ่งที่เรากำลังทำนั้นอยู่ มันมีคุณค่ากับตัวเรา และมันส่งผลกระทบต่อตัวเราและคนรอบข้างของเราอย่างไร หากคุณเลือกได้ว่าคุณควรทำงานที่คุณรัก หรือทำงานที่คุณเกลียด คนส่วนใหญ่จะเลือกงานที่เรารักใช่หรือเปล่าครับ เพราะการทำงานที่เรารักจะทำให้เรารู้สึกเติมเต็ม เรามีคุณค่าในสิ่งที่เรากำลังทำ เมื่อเราได้ทำงานตามความปรารถนาส่วนลึกอย่างแท้จริง เมื่อเราทำงานตาม passion ของเราอย่างจริงจัง งานที่ออกมาจะมีคุณภาพที่สูง และสุดท้ายผลตอบแทนต่างๆ จะตามมาในรูปแบบเงินหรือไม่ใช่รูปแบบเงิน อาจจะเป็นความสำเร็จด้านต่างๆ ที่คุณไม่ได้คาดหมายก็ตาม เป้าหมายการทำงานของคุณ ควรเป็นเป้าหมายที่ปราศจากความเห็นแก่ตัว แต่ควรเป็นเป้าหมายเพื่อส่วนรวม หรือบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่และคงทนกว่าชีวิตสั้นๆของเรา ผมสร้างพอดแคสต์นี้ขึ้นมา ผมก็หวังว่าจะมีใครบางคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยด้วยช่องพอดแคสต์ของผม นี่คือมิติสี่มิติที่จะทำให้คุณมีพลังงานที่สูงอยู่ตลอด ใครในที่นี้ที่เห็นด้วยกับผมบ้างครับ ว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ เราจะต้องมีพลังงานที่สูง พิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับ ว่าฉันจะมีพลังงานที่สูง และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเน็ตปฏิภาณ สวัสดีครับ